ก็เคยสอนริดว่ายน้ำไหม เคยค่ะ แต่ไม่ได้สอนจริงจังอะ เหมือนเขาพยายามสอนได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ท้อ ก็เลยเหมือนย้ายอาชีพค่ะ ไม่สอนละ ให้หนู นั่งถ่ายวิดีโอแทนแล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ หนูคิดว่าทุกคนเคยเห็นคอนเทนต์นั้น หนูนั่งถ่ายอยู่เป็นเกือบชั่วโมง มันตลกมากค่ะทุกคน มันมีคลิปตลกตลกเยอะเลย แต่ว่าก็เลือกอันที่หล่อที่สุดลง <laughs> จำได้ใช่ไหมคะที่เขาแบบ ดำดำน้ำแล้วก็สะบัดผมอะค่ะ <laughs> เบื้องหลังมันตลกมากค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันเป็นสโลว์ใช่ไหมคะ แล้วมันตลกอ่ะ มันมีอันหนึ่งแบบ <laughs> ดำลงไปพอขึ้นมา แล้วก็มีลูกโป่งออกมาค่ะ แบบฟองอากาศเป็นเหมือนลูกโป่งเป็น bubble ออกมาเลย แล้วก็เก่งหน้าหล่อแล้วก็มี bubble ออกมา มันตลกมากเลยค่ะ <laughs>